มีใครเคยฉีดโบแล้วเจอปัญหายิ้มเบี้ยวไหมคะ จริงๆแล้วตัวการผู้ร้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่โบนะ แต่เป็นการฉีดที่ผิดตำแหน่งค่ะ วันนี้อังจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสาเหตุของการฉีดโบแล้วยิ้มเบี้ยวเกิดจากอะไรได้บ้าง สรุปมาให้มี สาม ข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือการฉีดโบลดขนาดกล้ามเนื้อกราม การฉีดโบลดขนาดกล้ามเนื้อกราม เราจะฉีดเข้า masseter muscle ที่วางตัวบริเวณนี้ ถ้าเกิดว่าฉีดตำแหน่งด้านหน้าเกินไป แล้วไปโดนกล้ามเนื้อ risorius ที่มีหน้าที่ดึงมุมปากออกด้านข้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือยิ้มแล้วมุมปากสองข้างอ่ะจะฉีกออกได้ไม่เท่ากัน จุดที่สองก็คือการฉีด lifting ค่ะ การฉีด lifting เป็นการฉีดตื้นๆ บริเวณกรอบหน้าเนาะ บางคนอาจจะฉีดขึ้นมาด้านบน ฉีดไปถึงหลังหูหรือว่าขึ้นมาด้านบนแถวๆบริเวณขมับได้ จุดนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการโดน risorius ได้ หรือว่าโดน ดี เอ โอ แล้วก็ ดี แอล ไอ ได้ ซึ่งทั้งสามมัดเนี้ยทำให้เกิดปัญหายิ้มเบี้ยวมุมปาก เบี้ยวมุมปากไม่เท่ากันได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฉีดโบ lifting ด้วยชั้นที่มันลึกเกินไปหรือว่าตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมก็จะเกิดปัญหานี้ได้ค่ะ จุดที่สาม การฉีดคลายกล้ามเนื้อคางหรือว่า mentalis muscle กล้ามเนื้อเนี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่ามันมี ดี แอล ไอ แล้วก็ ดี เอ โอ อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราตั้งใจฉีดตรงกลาง แต่ว่ามันไปโดนกล้ามเนื้อสองมัดเนี้ยก็จะทำให้เกิดยิ้มเบี้ยวแล้วก็มุมปากเบี้ยวได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นสรุปสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำหัตถการทุกอย่างมีความเสี่ยง แม้กระทั่งการฉีดโบบริเวณ lower face ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะฉีดอะก็หาข้อมูลให้ดีก่อนนะ แล้วก็หลังฉีดก็ดูอาการตัวเองด้วยนะคะ ส่วนวิธีป้องกันนะคะ คือคุณหมอที่ฉีดเนี่ยจะต้องรู้ anatomy แล้วก็มีการตรวจประเมินการทำงานของกล้ามเนื้อก่อนที่จะฉีดค่ะ ถ้าใครเคยเจอปัญหานี้แล้วใช้ระยะเวลากี่เดือนกว่าจะหายก็ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะ